วีวิโอเลตแจงดราม่าคุณแม่โวยใช้ DryIce ในคอนเสิร์ต ยันคุณแม่ไม่ได้พูดผิด แต่ผิดที่ตัดต่อ ขอโทษทีมงานและคนจัดคอนเสิร์ตที่ทำให้เข้าใจผิด กลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาทันทีสำหรับคลิปที่คุณแม่นักร้องสาววีวิโอเลตไปโวยทีมงานคอนเสิร์ตเรื่อง smoke หรือการใช้เครื่องทำควันในคอนเสิร์ตหวั่นกระทบกับสุขภาพของคนในงาน โดยระบุว่า DryIce มันคือคาร์บอนไดออกไซด์เธอ เธอจะสูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ออกซิเจนหายไปเกลี้ยงเลย และทำเอาคนฮือฮา เพราะคุณแม่ของสาววี คือรองศาสตราจารย์ ดรรุจิราตาปราบ อาจารย์ประจำคณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งก็มีหลายคนมายืนยันว่าอาจารย์นั้นเก่งมาก แต่หลังจากนั้นกลับมีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อบางส่วนมองว่าทำไมผู้จัดและทีมงานถึงไม่ระวังการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ ขณะที่สมาคมผู้ประกอบอาชีพระบบแสงเสียงภาพไทย ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการใช้งาน smoke และ CO2 ในงานแสดง คอนเสิร์ตและอีเวนต์ โดยยืนยันว่าผู้ปฏิบัติงานมีความตระหนัก และทราบถึงขอบเขตและอันตรายของการใช้งาน CO2 โดยมีการควบคุมระยะเวลา ปริมาณ และสภาพแวดล้อมอย่างรัดกุม ทั้งในด้านความปลอดภัยของทีมงาน นักแสดง ศิลปิน และผู้ชม และล่าสุด วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 วีวิโอเลตก็ได้ออกมาชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นผ่าน Facebook ยืนยันว่าคุณแม่ของวีไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หรือพูดอะไรผิด อีกทั้งทางผู้จัดและทีมงานก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลย และท่านทราบถึงข้อแตกต่างระหว่าง Dry Ice และ Smoke แต่เป็นเพราะคลิปมีตัดเนื้อหาของบทสนทนาบางส่วนออก จึงอาจทำให้เข้าใจผิดได้ พร้อมขอโทษทีมงาน และแวดวงคนจัดคอนเสิร์ตที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด โดยได้แชร์คำชี้แจงของเพจ สมาคมผู้ประกอบอาชีพระบบแสงเสียงภาพไทย พร้อมระบุว่า จากคลิปคุณแม่วีที่กำลังไวรัล วีอยากอธิบายเพิ่มเติม เนื่องจากมีข้อความในคลิปที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ขออนุญาตออกมาชี้แจงและอธิบายสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะ จากสถานการณ์คือคอนเสิร์ตจบแล้ว แต่ smoke ยังไม่ปิด แม่ก็เลยถามว่ายังไม่ปิดหรอ จริงๆ แล้วคุณแม่เข้าใจดีว่าคอนเสิร์ตมันต้องมี smoke เวทีและไฟมันถึงจะสวย แต่ในกรณีนี้คอนเสิร์ตได้จบไปแล้ว แต่ smoke ยังคงเปิดอยู่ ซึ่งทีมงานก็กำลังจะปิดตามแผน แม่วีก็เลยแค่เอาสถานการณ์นั้นมาเล่าให้ฟัง และเราก็หยอกล้อกัน ด้วยความเอ็นดูคุณแม่แบบในคลิป เพราะแม่วีพูดไปด้วยความเป็นห่วง แต่สิ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดกันเลยคือเรื่อง dry ice ในตอนท้ายคลิป เนื่องจากจริง ๆ แล้วในคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้มีการใช้ dry ice ในตอนท้ายคลิป เนื่องจากจริง ๆ แล้วในคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้มีการใช้ dry ice ในใด แต่วิธีการตัดต่ออาจจะทำให้เข้าใจผิดว่า dry ice และ smoke คือสิ่งเดียวกัน และ smoke มี CO2 ซึ่งจริง ๆ คือคนละอย่าง และไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง แม่วีรู้ว่า smoke และ dry ice คือคนละอย่างกัน ซึ่งการพูดถึง dry ice เป็นบทสนทนาอีกเรื่องที่มันต่อเนื่องกันมาอีกที แต่ได้มีการถูกตัดเนื้อหาของบทสนทนาบางส่วนออกภายหลังในการตัดต่อคลิปนั้น จนอาจจะเข้าใจผิดได้ วีขอโทษทีมงานและแวดวงคนจัดคอนเสิร์ตที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด จากการตัดคลิปนี้ของวีนะคะ วีตัดคลิปด้วยความตลกสถานการณ์ โดยไม่ได้คิดรอบด้านว่าจริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบ และก่อให้เกิดความเข้าใจผิดยังไงบ้าง ขณะที่แฟน ๆ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมให้กำลังใจทั้งสาววีและคุณแม่กันเป็นจำนวนมาก